ครับผมไปดูครับพี่น้องมารอตักบาตรหน้าโบสถ์ครับ รอตักบาตรหน้าโบสถ์ครับผมตักบาตรเทโวโรหณะวันนี้วัน หนึ่งค่ำครับแรมหนึ่งค่ำ หนึ่งค่ำครับผม โอ้พี่น้องหลายครับรอตักบาตร พี่น้องมารอตักบาตรครับผม รอตักบาตรครับรอตักบาตร
ไปไปอ่ะ ยืนนู่นได้ไหมนะ
เยอะครับเยอะครับวันนี้ พี่น้องมาตักบาตรกันหลายอยู่ครับ สุดครับสุดเลย โอ้หลาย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 อยู่ครับ หลายอยู่พี่น้องพี่น้องมารอตักบาตรวันนี้ ไปไหนไหน
ฮะ
ไปไหน
เขาเขาแต่ผมเด้อที พูดอย่างนั้นเป็นมงคลเลย นี่มันมันเขาแต่แขวตัวน่ะแอวดีมาเดียวเฮ้ย อืม
เสียงัวงามครับนี่เสียงัวงามนะ
เสียงงามงามครับครับ
เสียงัวงาม
ใครจะได้งัวมาเสือเด้อ
ครับเสียงัวงามเด้อ
ขายงัวเด้อดิ
ครับ
<laughs>
รอพระอาจารย์ครับพี่น้องมารอพระอาจารย์ครับผม ลงจากโบสถ์ ท่านลงแล้ว สาธุบุญกับพี่น้องครับผมสาธุบุญกับพี่น้องครับ ครับผมสวัสดีครับโยมยืนครับโยมพี่ใหญ่ครับ ก็ บารมีของ พระอาจารย์สำเริงปัญญาธิโปครับผม ครับผมท่าน เป็นพระผู้สร้างครับ พาญาติโยม ทำบุญพาญาติโยมสร้างศาลา ครับ
อ้าว เอ้ย มานี่ละอย่าไปเยอะเงินละมานี่
พาญาติโยมสร้างบุญสร้างกุศลครับผมสร้าง
นั่นละหลวงพ่อท้อนั่นน่ะนักแล้วนักแล้ว ถ่ายทางหลังนะพี่ทิพย์ไปทางน้ำก็นักขนาด
ถอยอีกหน่อย มาจากโบสถ์จากถนนยังไม่สุดหนาโบสถ์เลยครับผม โยมเยอะครับโยมเยอะโยมเยอะทำบุญวันนี้ครับ ปลื้มใจดีใจ กับญาติโยมครับผมที่ได้ ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะของวัดบ้านหนองกงครับผม วัดบ้านหนองกง ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำได้สร้างขอให้ถึงกับพี่น้อง สุภูสุคนครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ